เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็อยู่กับผมTantaiHaha4487 กันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอ Torch ใหม่ที่คุณยังอาจจะไม่รู้ในเกม Minecraft นะครับ ก็มี Torch ใหม่เยอะมากซึ่งใน YouTube ไม่มีใครทำเลย ผมก็เลยจะมาทำกันนะครับ โอเค หมายถึงว่าคนไทยอะนะ โอเค ไปกันเลยเอาละฮะก็มาอยู่ในฝั่งตั้งค่ากันนะครับ ซึ่งการตั้งค่านี้ก็จำเป็นจริงๆนะครับ ต้องเปิดตัวไหนวะ นี่ไง Education ตรงนี้นะครับ ต้องเปิดครับ โอเค ซึ่งผมเปิดไว้แล้วนะ โอเค แล้วก็มันต้องอยู่ในโหมด Creative เท่านั้นนะครับ เนาะ โอเค ถ่ายอยู่นะ อ่ะ เอายังไม่ First Person อีก โอเค First โอเคฮะ เรามาอยู่ที่ Torch แรกกันเลยนะครับ ซึ่ง Torch แรกนี่ก็คือแทมบู Torch นะครับ ก็รับ Torch ฟรีก่อน โอเค ก็จะใช้เครื่องอะไรนะ Compocator ใช่ไหม ก็จะนำอะไรวะ แร่ธาตุคลอไรด์กับซีเรียมมาบวกกันในนี้นะครับ โอเค ก็จะได้สารผสมขึ้นมานะครับ ซีเรียมคลอไรด์ก็มาบวกกับ Torch ในช่องคาปกติ ขอแบ่งเป็น4ส่วนแป๊บหนึ่ง ไม่ 4ส่วน โอ้ย โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ก็ตึงบู Torch นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ไปอันใหม่กันเลยนะครับ ก็จะจบเร็วนิดนึงนะครับ โอเค ต่อไปนี่ก็คือ ตึง red torch กันนะครับ ก็จะเป็น Torch สีแดงนะครับ ก็ใช้คลอไรด์2ส่วน mercury 1ส่วนนะครับ ใน Compocator ตีสกัน ก็จะได้ส่วนผสมมานะครับ ก็ใส่กับ Torch ก็จะได้เป็นนี่ครับ red torch นี่ทุ่ม อันนี้คือ no mod นะ โอเค เดี๋ยวขอล้างใหม่ แล้วเราจะไปทำทำไมเราไปแยกสีทำไม อันนี้ก็คือ Purple Torch นะครับ ก็จะเป็น torch สีม่วงเนาะ อยากตามชื่อ โซเดียมคลอไรด์อ๋อคลอไรด์ไม่ใช่โซเดียมคลอไรด์นะ คลอไรด์แล้วก็โพแทสเซียม อย่างละส่วนตีใส่กัน ก็จะได้เป็นสารผสมขึ้นมา ตีบวกในช่อง craft เหมือนเดิม โอ้ต้องเป็นแนวตั้งเท่านั้นนะครับ แบบนี้นะครับ แนวตั้ง อย่างนี้จะตรงไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นแนวตั้ง จำเป็นต้องเอาสารไว้ข้างบนนะครับ ก็กดเข้าไป นี่ครับ ย้ำนะครับ no mod no add on นะครับ โอเค แล้วไปอันใหม่กันเลยนะครับ ปึ๊ก เฮ้ย เคลียร์ อ่ะ โอเค อันต่อไปคือทะเลม green torch นะครับ ก็ใช้คลอไรด์กับทังสแตนนะครับ คลอไรด์6ส่วน ทังสแตน1ส่วน ตีกันครับ ตุ่ม โอ้โห ใครชนะไม่รู้ อ่ะ ก็จะได้เป็นสารผสมมาก็ตีในแนวตั้งก็จะเป็น Green Torch นะครับ No mod นะ No mod นะ อันนี้คือพระเอกของคลิปเลยนะครับ ก็คือ Under Water Torch นะครับ โอ้ย ผมลืมปิดไอ้เนี่ย ช่างมัน ก็จะเป็น torch ใต้น้ำนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตีในตรงไหนช่องครับอะไรก็ได้ เห็นไหม Under Water Torch นะครับ นี่ ขอเพิ่ม โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ไหนๆก็ชื่อว่า Underwater What Torch แล้วก็จะวางในน้ำได้นะครับ แบบนี้ โอเค เอาผมโชว์เลย Again นะครับ no bot no bot no mod add on แล้วก็มี zombie drown ด้วย ที่จริงวางไว้บนบกก็ได้ครับ แสงสว่างเท่า torch ปกติเนาะ โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็สนุกกันไหมครับ หากคุณได้ความรู้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ ก็ไม่มีใครทำผมก็มาทำนะ ก็โอ้โห 5 นาทีเอง ต้องไปตัดต่อแล้วนะครับ โอเค คือวันนี้ไม่มี stream ผมก็เลยทำเป็นคลิปแทนเนาะ โอเค บ๊ายบายครับ